ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Laser Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเข้าเซิร์ฟ Minecraft Pocket Edition นะครับ ถ้าคุณไม่มี Wi-Fi คุณต้องใช้ Block Launcher ในการเข้านะครับ มันถึงจะได้ ถ้าคุณมี Wi-Fi คุณใช้ไอ้เจ้าตัว Minecraft ตัวนี้เข้าเลยก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi ใช้เน็ตซิมนะครับ เน็ตในมือถือ ก็เข้าไป <coughs> นี่ก็เพื่อนผมขอมานะครับ ผมก็ทำแล้วก็เปลี่ยนชื่อก่อน เพื่อในการที่ชื่อจะไม่ได้ซ้ำกับตัวเดิมที่มันมีรหัสแล้วครับ นี่ครับ นี่เซิร์ฟที่ผมทำแล้ว โอ้ที่ผมใช้ใส่ IP มาแล้ว ขั้นแรกก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เข้าไปแล้วกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ให้ใส่ IP เซิร์ฟของใครก็ไม่รู้แล้วแต่ นี่ผมจะใส่ของผมเองนะครับ A 32063 ถ้าเป็นของ read.cc ก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ a 3อะไรเงี้ย read.cc .cc เนี่ย ถ้ามันเป็นอันนี้ก็ถ้ามันเป็นเรื่องของ read.cc ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็ให้ใช้แต่ตัวเลข 32063 แล้วก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ นี่เห็นไหมครับ ก็จะได้มา มันก็จะเป็นสีเขียวตรงนี้ถ้ามันออนไลน์อยู่นะครับ ถ้ามันเป็นสีแดงก็มันออฟไลน์ครับ มันจะเข้าไม่ได้ คือเซิร์ฟปิดนะครับ ก็เข้าไป ที่แรกนี่มันก็จะเข้าได้นะครับ ตอนแรกมันจะเขียนตรงนี้นะครับว่าอะไร register นะครับ โอ้ ไฟดับ โทษครับ ก็ให้พิมพ์นี่ครับ มันจะบอกอยู่ว่าให้พิมพ์ register แล้วก็ password อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก ก็ให้พิมพ์ไป ทับ REGIST ผิดผิด EGI อ้าวหลุดกำโทษ โทษ โทษครับ ใส่ไปนะครับ ง่ายๆครับ ของผมมันบันทึกไว้อยู่แล้ว ก็แค่นี้นะครับ วิธีเข้าเซิร์ฟนะ ล็อกอินจะมาสอนทีหลังครับ แค่นี้จบไปก่อน สวัสดีครับ